สวัสดีค่ะไฮโลร่ำรวยเฮงนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ คู่ตอง 11 นะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกใสนะคะ ขนาด5หุ่นครึ่งนะ ตัวนี้ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอค่ะ เดี๋ยวงานแบบไหนดูงานกันเองเลยค่ะ หน้าสีได้หน้าลายได้นะคะ ตรวจไม่เจอนะคะ คู่6นะคะ หน้าลายต่อเลยนะคะ ตองเอี่ยวนะคะ คู่3นะคะ จะออกคู่ออกตองออก11นะคะ ชุดนี้นะ คู่3ค่ะ คู่6ค่ะ คู่5นะคะ11นะคะ เปิดฝาหน้าลายเลยค่ะ คู่3ค่ะ คู่เอี่ยวค่ะ คู่6นะคะ11นะคะ คู่4นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ออกคู่ออกตอง11นะคะ590 บาท ราคานี้เก็บปลายทางได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจโทรสั่งนะคะ 097281 นะคะไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะสวัสดีค่ะ